สวัสดีครับผมเราจะมาเจอกันในเกม Critical OPS นะถ้าจำไม่ผิด ผมชอบนะผมชอบเป็นเกมมุมมองคนที่หนึ่ง สวยดีสวยดีเราไม่ต้องมาพูดมากกันเยอะนะครับอยากจะแนะนำอย่างเดียวครับผม คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและเต็มไปด้วยความ และเต็มไปด้วยคำหยาบคายนะครับผม วันนี้เรามาเอาเวล5กัน เฮ้ยได้เวล5แล้วนึกว่า เวล5มันเล่นไอ้นี้ได้แล้วจัดอันดับได้แล้วโอ้โหเฮ้ยลืมกดผิด ไปอย่างงี้ก่อน มา ตอนอะไรเนี่ย เอามา MC ก่อนแล้วกันนะครับผม ไปเลย มันจะเล่นงงๆหน่อยครับผมอาจจะอ้วกได้ อันนี้เป็นโหมดทีมเดธแมท นี่กูอยู่ฝ่ายตำรวจ ยิงกันอยู่ข้างในนี่ยังไม่ได้ยิง น่าจะได้หนึ่งศพ ไปครับไปเป็นกองทัพครับผม เกมมันจะดูมืดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จะอ้วกนิดนึง ใครโผล่มานะเว้ย โอ้ยเสียงใครใช้ลูกซอง อ้าว อ๋อไม่ใช่นี่ยังเพิ่ง แมทกำลังจะเริ่มปัดโถมันให้เข้ามารอยังว่ามัน มา อ่ะ MC อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครสไนป์ โอ้ยเก็บปืนอยู่ ฮ่า ทะเลโฮ เศษแตกดิซาด แต่ไม่รู้ว่าใครยิงในซาดใช่กูหรือเปล่ามันดูยังงงครับเพิ่งจะเริ่มเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยมันขึ้นช้าเกิน ปืนพก เราเปลี่ยนมาใช้ อันนี้ดิเอ้ยอันนี้ก็อันเดิมนี่วะ อ่ะอันนี้ดีกว่าไป เราอยู่ตำรวจโอ้ยเราได้ ฟังเราค้าได้27ละ เทเลนโฮ โอ้ยโอ้ย โอ้ยแม็กยังเปลี่ยนไม่เสร็จเหรอวะโอ้ อะไรวะทำไมเปลี่ยนช้าขนาดนี้ แม็กเปลี่ยนช้าเกิน เมื่อวานนี้ยังไม่ค่อยถนัดอยู่ โอ้ เล่นยังไกลนะครับผม เล่นยังไกลคำพูดเป็นเซียนครับ โดนกัวโดนทางซ้ายแน่ ปาระเบิดยัดไปก่อน ดี ไปกับเพื่อนครับไปเพื่อนนำดิเพื่อนโอ้กลัวอะไรวะมีเราตามตูดอยู่ เราก็ไกลมันนายเนี้ย แอะอย่าเพิ่งออกไปเช็คก่อน เช็คล่างด้วย เสียงมันล่างเขาไม่ใช่ เพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง มาดิมาสิ เช็คล่างครับ โอ้โหเนี่ยเกมมันอย่างเงี้ย ตายไอ้สัตว์ เลือดเหลือ11 ตาย เก็บ AK มา หุย AK ม่วง เล่นคล้ายๆนั้นเหมือนกันนะ เหมือนเกมพวก Counter Strike PB อะไรพวกเนี้ย รวมๆกันมาสรุปแล้วก็เป็น Critical ใครวะ เสียงใครเดินวะ อุ้ย มีระเบิด มีระเบิด ชนะครับผม คาซี่ไตซี่โอ้ <coughs> โอเค คนไม่เคยเล่นมันก็จะมึนๆ จะอ้วก เหมือนจะอ้วก <coughs> มา เขา เวล5แล้วนะ จะเล่นจัดอันดับได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวค่อยมารับนอกรอบดีกว่านะครับผม เดี๋ยวขอลองเล่นจัดอันดับ มันมีกู้ระเบิด กู้ระเบิดกับจัดอันดับ กู้ระเบิดนี่แม่งตายแล้วตายเลยด้วย เอ้า กูระเบิดไปทิ้ง ต้องไปผ่านการฝึกซ้อนอีก โอ้ ตายแล้ว พอเลย